อ่าสวัสดีครับพวกผมมามาจากเกม Octogeddon นะครับวันนี้ก็จะมาลุยกันต่อเรื่องผมมีเรื่องจะบอกนิดนึงคือผมจำได้ไหมที่ผมบอกไว้ในคลิปแรกว่าผมอัดไปรอบนึงแล้วแต่มันมีปัญหาใช่ป่ะตอนนั้นผมเล่นถึง ผมเล่นจนถึงเนื้อเรื่อง story อันที่สองแล้วของบทที่สองที่กำลังจะเล่นเนี้ยมันเลยไม่ขึ้นมาไง ก็เลยต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้เอาให้ดูนะ แต่เดี๋ยวเราจะลุยให้ดูได้ คือดูเนื้อเรื่องไม่ไม่เห็นแล้วล่ะเพราะว่ามันไปแล้วอะ แต่จะเล่าให้คือ มันมีคนมาทำการแสดงเป็นปลาหมึกแล้วหล่อเยอะเย้ยปลาหมึกอะว่าเป็นพวกงี่เง่าไอ้นี่มันเลยโมโห ก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้อัดเนื้อเรื่องตรงนั้นให้ดูนะครับเพราะว่าอัดไปแล้วมันมีปัญหา เอาละเรามาลุยกันต่อเลย เดี๋ยว อ่ามา อ่าของตอนนี้ เก็บไปซื้อ extra life ดีกว่าลุย เป้าหมายนี้เราจะเป็นทำลายซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์นะ ลุย มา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  อะไรมีอันนี้มาช่วยแล้วเพื่อสถานการณ์ฉุกเฉิน อันนี้มาเราก็จะ เอ้ยนี่มา เงียบ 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 เงียบเรียบร้อย มาอีกมาอีก เรือดำน้ำธรรมดานี่ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ลำใหญ่อาจจะใช้ลำเร็วนี่น่าจะมีปัญหาเอ้ยเกือบไม่เห็น พ่นไปพ่นไป พ่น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 ไป มาละ เออ เออ เออเฮ้ย อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เออนั่นแหละ เฮ้ยโอเคทันอยู่ โอเคทันอยู่ทันอยู่ เดี๋ยวเราต้องหาทางไปซื้อเปลือกหอยไปเอาเปลือกหอยไปซื้อของหน่อยละ แยกเอาของเก่งมาใช้ เรียบร้อย หมดหรือยังยังนะ เออ เงียบ เออ เออเออ เงียบ เงียบก่อน แค่เว็บใหญ่แล้วอีกนิดนึง นี่ไปเลยเออนั่นแหละมาเว็บใหญ่กำลังมา ไม่ต้องใช้ปักเป้าด้วยซ้ำเนี่ย เออ พวกความเร็วมาทีเนี้ย เออเรียบร้อยโอเคเหลือพวกแทงกับพวกความเร็วมาอีกแล้ว พวกธรรมดาก็มาด้วยนี่หว่า อ่ะ มาโอเคเหลือแค่พวกช้าๆแล้ว เฮ้ยอ่ะป้อแล้วได้หนวดใหม่แล้วหนวดไก่ ยิงไข่ระเบิดโอเค มาแล้วหนวดใหม่เรา ปัญหาคือ ของเราจะเต็ม ซื้อหนวดเพิ่มเลยกันเหียซื้อ อ่ะ เงาะตรงนี้ แล้วก็เอาหนวดไก่ น่าจะระยะมันมาดูซิว่ามันดีแค่ไหนกันป้าย อืมหน่อยสิ อ๋อโอเคมันจะปล่อยไข่อย่างงี้ อ่าลองเลยดิ อ๋อระเบิดเป็นระเบิดนะยิงช้าแต่เป็นระเบิดนะ ก็ไม่เร็วไม่เร็ว อ่ะยิงดักไว้ก่อนเลยก็ได้ อืมยิงดักไว้ก่อนเลยสวยพูดเร็วๆนี้ เออใช้นี่ลุยแหละ เออ เออ เออเยอะเยอะ เออเรียบร้อย เงียบ หมด สบายใจ ยิง ป้า ยิงระยะไกลไอ้นี่มันระยะไกลสุดในในนี้แล้วมั้ง ถ้าไม่นับพึ่งกันนะ เฮ้ยอูเกือบไป เฮ้ยเออเรียบเออ หีบหีบหีบเออ อ่าโอเค นิวเคลียร์เวฟฮะอะไร อ๋อไปพวกนี้มาทีนะ ใช้ไข่ใช้นี่แหละดูสุดละ เนี่ย โอ้ยโดนตอนไหนผมไม่ทันเห็น ก็เรียบร้อยโดนผ้าแบบหนึ่งไม่เป็นไร เรียบร้อย มาเว็บใหญ่กำลังมา โอ้ยโอ้ยเยอะโอ้โหเยอะลุลุลอนลอนลอน เออ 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 โอ้โหเยอะเยอะ อืมโอเคเปิดหอยนะรอบนี้โอเค โดดไปชีวิตหนึ่งโถเฮ้ยโดดไปสองชีวิตเลยดีกว่า อืมตอนนี้ยังไม่มีอะไรเพิ่ม unlock extra port ด้วย shell shop และ shell shop เราเข้ายังไงวะลืม อ่าลืมไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน ลุยเลยลุยเลยลุยเลยตัวยักษ์มา ไก่ไงนี่ โอ้ยโดนจนได้ไปละ อืม เออ เออ มาเยอะ เงียบ ไปก็เรือนิวเคลียร์นี่ ไอ้นี่ดีกว่า แบม เออ ยิงยิงลำเร็วๆอย่างนี้ต้องใช้นี่เออ แมป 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 อืม หมดไหมหมด มาอีกไหม มาศัตรูใหญ่มาแล้ว บอสใต้น้ำ เมกาเพเดอ้อเป็นเหมือนหนอนนะ หนอนหรืองูวะเออช่างเถอะใช้ไข่ยิงมันก็ได้ไข่มันช้าแต่มันระเบิดกว้างไงเออ แทบไม่เข้าเลยเหรอ พอเข้าอยู่ต้องอ๋อต้องยิงหัวให้ขาดทีละหัวเนี่ย อ่าเรามันเข้าใกล้แล้วใช้กล้ามหนีเอาแล้วกัน เออนั่นแหละ เออนี่ดีกว่า เออ อ้าวตัดตรงนี้ก็จู่โจมได้ฮะ เรียบร้อยค่อยๆตอดไป เฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือน เรียบร้อยอ่ะยิงยิงข้อต่อมาเนี่ย โอเคอ๋ออ๋อถ้าข้อต่อขามันแยกตัวอย่างงี้เนี่ย โอเคโอเคเข้าใจละ ยิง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  ยิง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  โอเคไม่ยากเท่าไหร่ โอ้ยติด เออ โอ้ยแย่ไปสามตัวแล้วเฮ้ยเก็บหวยก่อนเออ นี่งาบเลยเออ นี่งาบได้เออนั่นแหละ แย่มันเข้าใกล้เราเกินไป เออตัดซะ เออเรียบร้อย เออ อย่านะแล้วอย่านะแล้วเออนิดนึง โอ้พอช้าเริ่มเร็วพอมันเหลือน้อยเริ่มเร็วสินะ อ่า โอเคตัวอันสุดท้ายแล้ว เร็วใช่ไหมเจอนี่โอ้ยโดน ไอเจลมา อยากใช้แล้วเนี่ยไอเนี่ย เอาเถอะจะจ้างเถอะ อ่า มาซื้อเลือดเพิ่มดีกว่า ต้องการเพิ่มด่วนเลย เอาอะไรมาใช้ดีอ่าเอาไก่มาเพิ่มก็กัน เดี๋ยวจะไปถล่มซิตี้เฮาส์แล้ว ได้เวลากิ้งมาอีกแล้วขึ้นบกแล้ว ก็เรามีไอ้นี่อยู่ทำไมไม่ใช้วะโถย เออโอ้ย อะไรเครื่องยิงจรวดเหรอเออมันก็ยิงไปซะเลย อ๋อโอเคมันยิงจรวดแล้วยิงไปไหนอ่ะ อ๋อยิงใส่อย่างนี้นะโอเคเข้าใจละ ไปลุยกันต่อ เออผมก็บินเร็วมาเยอะเลย เออ ถอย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 เออนั่นแหละ เออนั่นแหละ วิ่งหลบมา ถอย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 ก่อนถอยก่อน โอ้ยกูเกือบไป เอ้ยเกือบ โอเคยังไหวอยู่นะ ลุยต่อเลิกทางแล้ว กิ้งไปกิ้งไปเออเออของสมบัติ ยิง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 เออนั่นแหละเงินจะเป็น เออ เออ เออเออ หัวไก่ยิงก็ไม่เลวนะเอ้ยไอเรือดำ โอ้ยโดนไม่ทันว่ะ อืมถล่มมันซะ โอ้ไม่ไหวใช้นี่ดีกว่า ต้องเสี่ยงหน่อย เงียบ ตึกพัง เวฟใหญ่กำลังมาเออ เฮ้ยมีจิงโจ้ด้วยถึงดึง อ่าตอนนี้ถ้าทุบไปจะได้หนวดใหม่นะ รอดูกัน เงียบ จะมาเรื่อยๆใช่ไหม โอ้ยเยอะๆๆถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เออทุบซะ ยิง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 ไข่ใส่เลย ยิงยิงเออ แบมโดนคู่แบม แบม แบะ เออยิงไป ยิงไป ยิงไป ไอ้กล้ามปูดีกว่านี้เอ้ยยังไกลเกินไกลเกินเดี๋ยวไม่เสียเสี่ยง โอ้ยเยอะเยอะเยอะโอเค ลงละ โอ้ยเยอะ เงียบ เงียบ เงียบเคลียร์กล่องนี้ได้ละ เออ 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 เออเรียบร้อยโอเคโล่งแล้วรีบจัดการตึกก่อนโอกาสนี้แหละ อารมณ์ กบเหรอ หนวดกบเหรอ อ๋อสามารถจับตัวแล้วเหวี่ยงได้โอเคดี แต่เรา เงินไม่พอว่ะ เอาไปแค่นี้ก่อน กิ้งมาเลยกิ้งมาเลย เดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาดูว่ากบมันทำอะไรได้ถ้าเกิดซื้อไหวนะ ไม่รู้ว่าเราหัวแทนหัวไก่ดีวะเพราะหัวไก่มันแค่หัวเดียวน่าจะ work ละเออหนีบซะ เออ เงียบ เงียบเอ้ยเกือบไป เฮ้ยเครื่องบินหัวใจมาเลย โอเคเคลียร์เคลียร์เออได้อยู่ได้อยู่เออนั่นแหละไปต่อ เออเออ เออเออโอเคได้อยู่อุ้ยกล่องสมบัติ อุ้ยเรือยักษ์มาว่ะ โอเค เรือยักษ์นี้ต้องใช้ผมต้องใช้กะถ้าเกิดมีหัวกบเราสามารถจับแล้วมันเหวี่ยงใส่ศัตรูได้นะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ติดไง ก็ต้องใช้อันนี้ไปก่อนเนี่ยแถมถึกด้วยเนี่ย ถึกกว่านั้นอีก เออเออโอ้ยเยอะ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 ถอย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 วิ่งวิ่งหลบเลย ไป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  go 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 เฮ้ยสายฟ้าเหรอ เขาต้องรอจังหวะนะ โอเคพ้นแล้วไป เฮ้ยเครื่องบินความเร็วสูงมา แม่มเรียบร้อย ไอ้กาปูหนีบเอาดีกว่า นี่ก็มาเยอะก็ใช้ไก่นี่แหละลุยเลย ลุย โอ้ยระวังระวัง โอเคพ้น หายเว็บใหญ่กำลังมาหรือมาแล้วแหละ โอเคเคลียร์เอ้ยทีเยอะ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 ถอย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 โอ้ยโดน ปิง เนี่ย โอเคนี่ตึก เปลือกหอยนะ ถอยกันดีกว่าเดี๋ยวมันนี่ตายร่วงใส่หัวเรา โอ้ยเยอะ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  เออพังใช้นี่ซะเลย เปลือกหอยนะจ๊ะ เอาละ ยังไม่พอซื้อหนวดใหม่เอ้แต่เราใช้นี่นี่นี่ใช้แทนหนวดไก่อันนี้ดีกว่า อ่า โอเค ตาสุดท้ายของ mission นี้ละ ลุยเลย มีหัวกบละ นี่เห็นไหมมันจะพ่นเลยเดี๋ยวมันจะจับยันยี่จะตูไงเดี๋ยวเอาให้ดูเฮ้ย ป่ายพวกนี้มาไงวะเนี่ย มันมาบวกเล่นเลยเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวพวกเล็กๆเออ เออโอเคเคลียร์หมดแล้ว นี่ดูดูดูเออไม่ถึงไม่ถึงเอาใหม่ อ่านี่ไงแล้วก็ ว่าอ้าวไม่โดนเออทุบละ เออทุบ เอาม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 า ว่าเลย เอาละ ทุบ โอ้ยกล่องสมบัติมหาศาลเลยจะทุบอ่านี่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 ใช้ทุบอย่างงี้เออ เออไกลไกลเกินแล้วไกลเกินไกลเกิน เออ ทุบทุบทุบเออเดี๋ยวกล่องสมบัติที่ไหนรอด้วย เอ้ยระวังระวังอย่าเพิ่งโลภยอมเลยก็ได้วะโอ้ย มาดิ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 งั้นตัวเล็กก็ได้นะเออ เออ ต้องเล่นระวังระวังหน่อย หนีไปเลย หนีตึกให้พัง ยิงจรวดไปละ เออจรวดเรียงตรงนี้นะเออ โอ้ยไม่ โดนจนได้ อยากรู้ว่ามันจะไปที่ Extra Shop ยังไงอ่ะ อยากรู้ไปไป Shell Shop ยังไงเออแต่ช่างเถอะ ลุยต่อตรงนี้แหละมา แก้มือใหม่ เออสายฟ้า ถอยถอยกันดีกว่า เออ รอลำใหญ่ใหญ่หน่อยค่อยให้เราเอากบมาดึงไว้แล้วก็ฟาดไปเลย อ่ะนี่ได้เออลำนี่ทุบเลย เออ ไอ้นี่มาเลยยิงชาร์จแล้วมันกระจายนะโอเคอันนี้น่าใจเอามาด้วยเลยเอ้ย เออทุบซะ ทุบไอ้หัวหัวงูยิงก็ได้เอ้ยลำใหญ่มา มาเลยมาเลยมาเลยเออนั่นแหละทุบตึกใช้ทุบตึกเลย อ๋อมาอีกแล้วมาอีกแล้ว แม่ ตึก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  ร้อยแค่นี้ก็ไม่เร็วกันนะเนี่ย อ่ามาแล้ว อ่ะ เออเอออันนี้ดีกว่าเออปลอดภัยกว่า อ่ะคุบ คุบกับพื้น เวฟวันนิ่งมาบอใหญ่ โคการู หุ่นยนต์อ๋อเป็นหุ่นยนต์จิงโจ้นะมามาเออไปโดดใส่ อ่ะโอเค หย่อน อ่ะตอดไป เอ้ยเอ้ยถอยถอยเกือบไปแล้ว กิ้งลบเออนั่นแหละเกือบไป โอเคพ้นละ ปล่อยไข่เอ้ย ปุ๊บ หนีบหนีบ โดดมาตรงนี้เราก็หลบมาตรงนี้ ใช้หัวไก่ตอดไปได้มั้ง หนีบ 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 อ่ะหนีบ หนีบ เอ้ยโดนไหมด้วยอุ้ยโดนจนได้กาพลาดไป โอ้ยเกือบไป ระวังระวังต้องระวัง เออกิ้ง แรง มามันกิ้งเฮ้ยมันปล่อยบุมแมลงได้ ต้องเราเราคอยลงไปไอ้นี่ด้วย กิ้งมาตรงนี้เออ อ่ะ มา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 โดดไปแล้วโดดแล้ว โอ้ย โอเค ใช้นี่หน่อยก็แล้วกัน จะพังหน่อยจะพังแล้วทีนี้หนึ่งเออ นี่ เออมันโดดไปทางนี้แล้วเราก็ถอยไปทางนี้ เอ๊ะอะไรอะไรแบบ หอมปล่อยลูกจิงโจ้มาได้เลยเหรออันอ่ะโอ้ยเออไปละ อ่ะโอเคได้ลูกจิงโจ้มาแล้วโดดลบลบลบ เอออ่าแล้วก็เอา ทุบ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 ไปหลบหลบหลบนี้ดีกว่า โอ้ยโดนอีกแล้ว เออ เออ เออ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 ทุบทุบทุบละ แพ้จนได้ประมาณไปนิดนึง เดี๋ยวต้องไปหา อ่ะใช้นี่ เอาเออดิ อ่ะนี่ก็ได้เออ เออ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 เรียบร้อย มามา เออ แวะเรียบร้อย ถังเรียบร้อย อืม กล่องสมบัติมา โอ้ยโดนมันจะสนกล้องอีก โอ้ย อืมนี่ทุบตึกซะ อืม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  ขอตั้งใจเล่นนิดนึง เดี๋ยวจบด่านนี้ต้องไปซื้อเอ็กซ์ตร้าไลท์เพิ่มแล้วไม่นั้นเอาไม่อยู่ มา คองการู หมายคองการูต้องจับจังหวะตอนโดดไหมดีๆ เอามา โดดตรงนี้ โอ้ยโดนผิด เฮ้ยโดด ทิ้งนี่ไว้ก่อน ดูว่ามันโดดถึงไหน โอเคที่มาตรงนี้ หลบมันเยอะพอแล้วมั้ง ตอดไปตอดไป เออ โอ้ยไม่ผลว่ะ แพ้อีกแล้ว อ่ะอ๋อนี่ไงพอเราแพ้เราก็สามารถเข้าร้านเปลือกหอยได้โอเคถือว่าเรียนรู้อันนี้มาก็กัน นี่ทำอะไรได้บ้างให้เงิน เกราะดาวก็อุ้ยของแพงเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เอ้ยอันนี้น่าสนใจนะซื้อมาหน่อยดีกว่า มัน ตัว หนวดเม่นนะเดี๋ยวมาดูกันว่าทำอะไรได้ อ่ะเอ็กซ์ตร้านี่นี่เพิ่มช่อง ไอ้นี้ซื้อมา มามาเดี๋ยว อ๋อนี่เริ่มใหม่หมดเลยเหรอ อ่ะครับวันนี้ก็พอพอแค่นี้ก่อนกันเดี๋ยวขอไปลุยหลังไมค์พอแล้วค่อยมาตอนเจอบอสคองการูนั่นใหม่ก็แล้วกันนะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับและเจอกัน อี ยู